แล้วช่วงนี้เคยได้ยินคำว่า post-biotic กันไหมคะ post-biotic คืออะไรมาฟังกันค่ะ post-biotic คือสารตัวหนึ่งค่ะที่เกิดจากการที่โปรไบโอติกเข้าไปทานพรีไบโอติกแล้วทำให้เกิดสารตัวนี้เรียกขึ้นมาเรียกว่า post-biotic ตัวนี้เขามีคุณสมบัติคืออะไร คือเขาช่วยกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ สามารถมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านเลย โดยเฉพาะ post-biotic เนี่ยเป็นประกอบไปด้วยสารที่มีคุณสมบัติทางชีวภาพต่างๆ เช่นกรดไขมันสายสั้น เอนไซม์ วิตามิน แล้วก็สารเอ็กโซพอลิแซคคารายนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของร่างกายเราด้วย แล้วทีเนี้ย post-biotic เขามีประโยชน์ยังไงบ้าง post-biotic คือหนึ่งเลยเขาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายค่ะ ช่วยบรรเทาอาการจากโรคภูมิแพ้แล้วก็สร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วย 2. บรรเทาอาการทางเดินอาหาร ใครที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูก ท้องเสียและอาหารไม่ย่อย น้อง post-biotic ช่วยได้ค่ะ 3. ป้องกันการติดเชื้อ มีบทบาทในการลดการอักเสบและการติดเชื้อในร่างกาย แล้วเขายังไปช่วยทำให้ร่างกายเราที่เกิดอาการอักเสบภายในเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้ว 4 สนับสนุนสุขภาพโดยรวม ก็คืออะไรอาจจะช่วยรักษาอาการโคลิกในเด็ก เด็กที่เขานอนแล้วอยู่ดีเขาร้องไห้ไม่มีเหตุผลในกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ post-biotic ในการรักษาได้ด้วย แล้วควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยทุกคนนะคะ post-biotic มักมีความเสี่ยงต่ำเมื่อเทียบกับการรับประทานโปรไบโอติกนะคะ ดังนั้นผลผลิตจากจุลินทรีย์ที่เป็น post-biotic หรือเราเรียกกันว่า post-biotic เนี่ยก็คือพรีกินโพแล้วเป็นโพสเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ตัวเชื้อแบคทีเรียเองเนาะเขาจะทำให้เกิดอาการไม่สบายท้องได้ในบางกรณีนะคะ บางคนที่กินเข้าไปแล้วอาจจะแบบไม่สบายท้อง แต่ส่วนใหญ่แล้วน้องมีประโยชน์มากกว่าโทษแน่ๆนะคะ การรับประทานอาหารที่ช่วยกระตุ้นการผลิต post-biotic เช่นอะไร เช่นเรากินกิมจิ ผักดองโยเกิร์ต ช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากสารเหล่านี้เพื่อให้ไปเกิดเป็น post-biotic ได้เหมือนกัน ใครที่กำลังมองหา post-biotic ดีๆ ช่วยดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมกดคอมเมนต์มาเลยว่าสนใจเดี๋ยวไปแปะลิงก์ให้นะคะ